ผมเดินทางมาที่ภาคใต้กับทาง NISSAN SERENA e-POWER และภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายในครั้งนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆนิสสันไปหาร้านอร่อยๆ และผมก็จะรังสรรค์เมนูใหม่ๆ ให้กับพี่ๆนิสสันได้รับประทานในทริปนี้อีกด้วยครับ
และวันนี้นะครับผมก็ได้มาร่วมทริปกับนิสสันประเทศไทย โดยรถ NISSAN SERENA e-POWER ครับผมกับเส้นทาง funtastetic อร่อยสนุกครบรสรับรองวันนี้มันแน่นอนครับ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้จะได้มาเดินทางกับพี่ๆนะครับผมวันนี้ก็อย่างที่คุณโตบอกไปแล้วก็คือเราเตรียมกล่องเบนโตะพิเศษไว้ให้ในรถทีนี้นะครับเบนโตะวันนี้จะมีอาหารหลายอย่างเลยนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นของที่เด่นๆอย่างเช่นกล้วยเล็บมือนางชุมพรนะครับศาลพ่อตาหินช้างนะกล่องเบนโตะเตรียมพร้อมที่รถแล้วนะครับแล้วที่กล่องเบนโตะพอรับประทานหมดแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวชั้นล่างเรามีเซอร์ไพรส์ให้อีกด้วย ตอนนี้ก็ถึงสนามบินชุมพรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทริปที่ทั้งอร่อยและสนุกกันครับมาดูกันเลยว่าที่แรกที่เราจะไปเป็นที่ไหนครับผม
และตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดระนองนะครับพอเข้ามานั่งใน NISSAN SERENA e-POWER แล้วรู้สึกว่ากระจกของเขานะครับค่อนข้างกว้างนะครับวิสัยทัศน์ดีมองวิวได้สวยงามสบายตามากๆไม่มีจุดอับเลยนะครับขับก็ง่ายแถมภายในของตัวรถนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะนุ่มมากเลยครับ
และตอนนี้นะครับผมเดินทางจากสนามบินชุมพรมาประมาณ201กิโลเมตรครับมาอยู่ที่บ้านไร่ไออรุณนะครับที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่มีของอร่อยอะไรกันบ้างครับ เขามีที่พักด้วยคุณผู้ชม บ้านไร่ไออรุณนะครับผมจุดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศดีมากๆนะครับมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารมากมายและอาหารของเขานะครับก็จะเน้นเป็นวัตถุดิบที่เขาปลูกเองในไร่ก็จะเป็นพวกออร์แกนิกแล้วก็ปลอดสารด้วยยังมีพวกสินค้านะครับที่เป็นแบบงาน craft หรือว่างาน handmade ให้เลือกซื้อกันอีกมากมายและมีมุมถ่ายรูปอีกเยอะเลยครับผมที่นี่นะครับเขาจะเด่นในเรื่องของวัตถุดิบที่เขาปลูกเองเพราะฉะนั้นมันจะสดจะใหม่แล้วก็เป็นแบบปลอดสารด้วยเนี่ยจะเห็นเลยพวกผักสลัดพวกนี้นะพวงชมพูพวกนี้ นี่เอาไปทำอาหารได้หมดเลยแล้วก็ทีเด็ดก็นี่ครับน้องไก่อยู่นี่เลยใกล้ๆเรา เป็นไก่แบบเลี้ยงปล่อยก็จะเรียกว่าไก่อารมณ์ดีเพราะฉะนั้นตัวไข่ของไก่แบบนี้ก็จะได้คุณภาพที่ดีไข่แดงจะสวยและน่ารับประทาน และต้องบอกว่าแม่ครัวของที่นี่นะครับคือพี่หญิงนะครับและก็น้องๆที่เป็นคนในชุมชนคนในพื้นที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าอาหารที่นี่เป็นรสชาติของอาหารท้องถิ่นจริงๆครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ผมอยากแนะนำให้มาทานกันมากๆเลยครับ อิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับไปที่จุดหมายต่อไปกันครับ
ตอนนี้นะครับผมก็นั่งรถติดต่อกันมาหลายร้อยกิโลแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่าไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะครับ เพราะว่านั่งสบายมากเป็นเบาะที่ดีไซน์เหมือนแบบเบาะโรงหนังนะครับทำให้เรารู้สึกว่านั่งแล้วกระชับตัวสบายมีความนุ่มนะครับ อีกอย่างนะครับรถคันนี้มีถึง 7 ที่นั่งเลยนะครับ
ผมเดินทางต่อมาอีก 163 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม มาเจอกับคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่บรรยากาศดีมากๆ ชื่อว่าเคียวจินครับผม ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่วิวสวยสุดๆ และทีเด็ดของร้านนี้อีกอย่างคือเป็นขนมสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นไดฟุกุแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยโอ้โห ต้องมาลองครับ นี่ครับ ทีเด็ดของเขาคือนี่เลยไดฟุกุสตรอเบอรี่ชีสเค้ก น่ากินมาก แป้งคือแบบนุ่มละมุนละลายในปาก ซอสสตรอเบอรี่หวานอมเปรี้ยวเข้มข้น ตัดกันได้ลงตัวมากและนี่ครับ ยูสุฮันนี่เลมอน หอมมาก ฟินสุดๆหอมทั้งยูสุหอมทั้งน้ำผึ้ง แม่เจ้าของร้านเขาไม่ใช่รออย่างเดียว อร่อยด้วยครับ และที่ร้านเคียวจินนะครับ ความพิเศษก็คือวันนี้ผมก็จะมาทำเมนูอาหารง่ายๆนะครับ ให้คนที่มาร่วมในทริปของเราได้ชิมกันด้วยนั่นคือโอนิงิริปูครับผม บอกแล้วว่าคอนเซปต์ของเราคือทั้งสนุกด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ แล้วเราก็มีเบนโตะถ้าเป็นเบนโตะเนี่ยเราก็ต้องเสิร์ฟเป็นอาหารญี่ปุ่นแน่นอนนะครับด้วยนะครับ วันนี้ผมเลยเลือกเอาปูเนี่ยมาทำเป็นข้าวปั้นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เราเรียกว่าโอนิงิรินะครับผม และเจ้าของที่นี่นะครับเป็นคนญี่ปุ่นเลยครับผมนี่หน้าตาดีด้วยคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนมาลองชิมกันดูครับ
อิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับไปที่จุดหมายต่อไปกันครับ
และตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินทางไปที่ร้านสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าวันนี้ตลอดการเดินทางต้องบอกว่าหลายร้อยกิโลมากนะครับผมรู้สึกว่า NISSAN SERENA e-POWER ค่อนข้างประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ
ผมเดินทางต่อมานะครับอีก 163 กิโลมาที่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเพื่อมาร้านอาหารระดับตำนานร้านนี้ครับได้มิชลิน 4 ปีซ้อนแล้วบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารพื้นบ้านแบบแท้ๆที่เปิดมาแล้วมากกว่า 40 ปีนั่นคือนี่ครับผมลัคกี้ภัตตาคารเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าที่นี่เขามีอะไรอร่อยกันบ้างครับ ถ้ามาร้านนี้นะครับห้ามพลาดเลยจานแรกผมขอแนะนำเป็นต้องบอกว่าเป็นแกงส้มปลากระพงครับเขาใช้เป็นปลากระพงทะเลนะครับกับยอดมะพร้าวอ่อนนะครับต้องบอกว่าปลาสดมากเนื้อหวานเนื้อแน่นปลาตัวใหญ่เลยครับแต่ทีเด็ดคือตัวแกงส้มครับร้านนี้จะทำพริกแกงเองแล้วก็เป็นสูตรที่ไม่เหมือนที่อื่นและอีกจานหนึ่งที่กินคู่กับแกงส้มและอร่อยมากก็คือไข่ดาวกระจายครับเขาจะใช้ตัวไข่เค็มนะครับแบบดิบผสมกับไข่ไก่และนำมาทอดมันจะมีทั้งความหอมความมันนะครับในแบบของไข่เจียวแล้วก็จะมีรสชาติเค็มอ่อนๆที่ได้จากไข่เค็มด้วยเวลากัดไปโดนไข่แดงเค็มนี่ยิ่งมันเป็นพิเศษเลยครับผมไฮไลท์ในวันนี้ก็คือปลาจาระเม็ดหม้อไฟเป็นปลาจาระเม็ดสดนะครับแล่ออกมาชิ้นพอดีมากนะแล้วก็ต้มด้วยน้ำซุปกระดูกหมูเสิร์ฟพร้อมกับผักกาดขาวต้มเปื่อยๆบอกได้เลยว่าสดแล้วคล่องคอจริงๆครับจานนี้ถ้าใครชอบกินแกงกะทิแบบใต้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแกงกะทิกรรเชียงปูครับเป็นเนื้อปูก้อนสดๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ต้องบอกว่าคุณยายเล็กนะครับก็คือจากที่เป็นต้องบอกว่าประวัติก็คือเป็นพนักงานในร้านอาหารมาก่อนแล้วก็มาเปิดเริ่มจากเป็นร้านข้าวแกงจนต่อยอดมาเป็นภัตตาคารแล้วก็ยังคงรักษาสูตรตอนนี้ที่สืบทอดกันก็เป็นลูกหลานแล้วก็ยังให้ทำแบบเดิมทุกอย่างที่คุณยายเคยทำแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของทริปผมแล้วนะครับผมก็เดินทางจากสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นระยะทาง 84 กิโลเมตรตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลูกาบีชนะครับผมอยู่ที่สิชลนครศรีธรรมราชครับ ลูก้าคาเฟ่นะครับร้านนี้จะเสิร์ฟอาหารพื้นบ้านในสไตล์โมเดิร์นจานแรกนะครับกุ้งทอดซอสมะขามครับเขาเลือกใช้กุ้งแชบ๊วยจากประมงพื้นบ้านเลยแล้วก็เป็นกุ้งแชบ๊วยจากอ่าวไทยด้วยนะครับเนื้อจะหวานจะฉ่ำจะนุ่มเลยครับผมแล้วก็เคี่ยวน้ำมะขามเนี่ยเป็นน้ำมะขามเปียกคั้นใหม่ๆกับน้ำตาลมะพร้าวที่เป็นของพื้นบ้านเลยทีเด็ดที่ผมชอบมากๆคือไก่บ้านต้มขมิ้นครับเขาใช้ไก่บ้านที่เลี้ยงตามธรรมชาติหมึกไข่ผัดหวานครับเขาใช้หมึกไข่แท้ๆผัดกับตะไคร้นะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวให้มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ต้องบอกว่าหมึกนั้นสดมากๆครับเข้ากับรสชาติหวานของน้ำตาลมะพร้าวได้ดีจริงๆหอยลายผัดพริกเผาครับร้านนี้เขาเลือกใช้หอยลายที่มาจากท่าศาลาเลยนะครับถือว่าเป็นหอยลายคุณภาพดีที่ไม่เหม็นโคลนและก็เนื้อแน่นมากๆ นอกจากที่นี่จะมีอาหารอร่อยแล้วนะครับบอกได้เลยว่าบรรยากาศที่นี่สุดยอดเลยครับวิวหลักล้านเลยคุณผู้ชมดูได้เลย นี่แหละครับผม สุดยอดของบรรยากาศวิวแบบคาเฟ่ริมทะเล
นี่ก็เป็นร้านที่ผมอยากจะแนะนำให้พี่ๆได้มาลองชิมกันนะครับ
อิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับไปที่จุดหมายต่อไปกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาอีก 93 กิโลนะครับเพื่อมาชมวิวสวยๆที่สะพานบ้านคีรีวงศ์นะครับผมก็จะเห็นวิวสวยแบบนี้เลยสุดยอดไปเลยครับ
ผมมาที่นี่นะครับเพื่อมาเตรียมรังสรรค์เมนูให้พี่ๆนิสสันได้รับประทานกันหลังจากที่เดินทางมาเป็นเวลานานนะครับผมมาดูกันว่าผมจะทำอะไรให้พี่ๆนิสสันได้กินกันครับ
เอาขนมไทยอย่างขนมโคที่เป็นขนมพื้นบ้านของภาคใต้เนี่ยมาทำให้เป็นขนมโคดังโงะ เอาล่ะก็คือตัวขนมโคเนี่ยครับจะมีความคล้ายกับดังโงะก็คือมีการใช้แป้งที่เป็นลักษณะของแป้งข้าวเหนียวแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเขาก็จะมีข้าวชนิดเดียวเลย ซึ่งข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความคล้ายกับแป้งข้าวเหนียวบ้านเรา อิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับไปที่จุดหมายต่อไปกันครับ หลังจากที่ไปถ่ายรูปกับวิวสวยๆที่คีรีวงศ์มาแล้วนะครับก็มากินของอร่อยกันต่อนะครับผมเดินทางมาประมาณ30กว่ากิโลมาอยู่ที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชที่ร้านนี้ครับผมร้านชาวเรือครับ เมนูเด็ดของร้านชาวเรือนะครับต้องบอกเลยว่ายำถั่วพูครับความพิเศษร้านนี้เขาจะใช้เป็นถั่วพูสดที่เป็นถั่วพูออร์แกนิกด้วยนะครับผมรับรองว่าจะกรอบไม่เหมือนที่อื่นเลย และก็แกงส้มไข่ปลาริวกิวครับเป็นแกงส้มแบบใต้แท้ๆแต่เสน่ห์คือนอกจากจะมีไข่ปลาริวกิวที่อร่อยแล้วยังมีทั้งมันขี้นก มีทั้งยอดมะพร้าวและก็มีทั้งคูนนะครับผมกุ้งแชบ๊วยผัดกะปิสตอนะครับเขาเลือกใช้กุ้งแชบ๊วยสดๆที่มาจากประมงพื้นบ้านนะครับไม่ผ่านการแช่ฟรีซแช่แข็งเลยรับรองได้ว่าแค่กุ้งก็หวานฉ่ำแล้วครับแล้วก็เป็นสตอที่สวนเขาปลูกเองด้วยนะครับผมใบเหลียงผัดไข่นะครับก็เลือกใช้ใบเหลียงที่สวนตัวเองปลูกเป็นแบบออร์แกนิกครับสดๆใหม่ๆแบบวันต่อวันไม่เอามาเก็บค้างไว้รับรองว่ากรอบอร่อยและผัดได้แห้งแล้วก็ไม่มันไม่เลี่ยนเลยครับหมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับเขาจะเลือกหมึกไข่ไซส์กำลังดีนะครับแล้วเป็นหมึกไข่แท้จากธรรมชาติเลยนะครับต้องบอกว่าของทะเลที่นี่เขาสดจริงๆและรสชาตินึ่งมะนาวออกไปทางจัดจ้านหอมกลิ่นมะนาวมากครับไก่ทอดกระเทียมนะครับถือว่าเป็นอาหารแบบพื้นบ้านอาหารจานง่ายๆนะครับแต่ด้วยความพิถีพิถันของเจ้าของร้านทำให้เป็นอาหารที่ทุกโต๊ะมาแล้วต้องสั่งกันเลยทีเดียวครับเหตุผลที่อาหารของร้านชาวเรือเขาอร่อยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่ใช้กะปิไม่ว่าจะเป็นแกงเป็นน้ำพริกเป็นผัดเนี่ย เขาหมักกะปิเองครับ เขาใช้กุ้งที่เรียกว่ากุ้งสายไหมสั่งมาจากอำเภอขนอมแล้วก็หมักเองเป็นเวลา1ปีกะปิของเขาจะหอมกำลังดีนะครับมีรสเค็มแล้วก็มีรสหวานอ่อนๆเนี่ยแบบนี้ดูสิ กะปิกิโลละ300สุดยอดไหม
ร้านนี้นะครับถือว่าเป็นร้านที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเพราะว่าได้รวมอาหารที่เป็นเมนูเด่นของภาคใต้เอาไว้แล้วครับ
การเดินทางนะครับทริปนี้1,000 กว่ากิโลของผมนี่ต้องบอกว่ารู้สึกว่าสะดวกสบายมากนะครับเพราะว่าผมมากับนี่เลยครับผม NISSAN SERENA e-POWER ครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ขับเองก็สนุกเป็นคนนั่งก็สบายครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ จุดเด่นของคันนี้นะครับถ้าเป็นคนขับเองเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับเพราะว่าเบาะของเขาเนี่ยดีไซน์ตามแบบเบาะของโรงหนังครับเราจะรู้สึกว่านั่งแล้วมันกระชับกับตัวนุ่มมากๆมีที่พักแขนให้นะครับผมแล้วตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ 100% แต่ ไม่ต้องเสียเวลาไปชาร์จแบตอยากจะเดินทางไกลแบบผมเป็นพันกิโลเนี่ยไม่ต้องแวะชาร์จไฟบ่อยๆเลยสามารถเดินทางได้ไกลๆแบบสบายๆเลยแถมที่สำคัญไปกว่านั้นยังประหยัดพลังงานด้วยนะครับผม วิสัยทัศน์ในการมองนะครับจะเห็นว่ากระจกจะบานใหญ่หมดเลยนะครับไม่มีมุมอับเลย เวลาขับเองเนี่ยมองเห็นได้ไกลขับง่ายขับสะดวกจริงๆครับผมและยังมากับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยครับพอมานั่งที่เบาะหลังนะครับผมตรงนี้เลยต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นระดับผู้บริหารก็นั่งได้สบายๆที่สำคัญเขามีที่วางของมาด้วยนะครับผมและตัวเนี้ยเขาเป็นระบบช่วงล่างแบบใหม่นะครับโช้คอัพรุ่นใหม่ที่ต้องบอกว่านุ่มสบายมากเรียกว่านั่งรับประทานอาหารน่ะในรถได้เลยครับผมนี่ และข้างหลังนะครับก็มีถึง7ที่นั่งด้วยกัน จะมากันเป็นครอบครัวมากับเพื่อนนะครับผมนี่เลยที่แคบๆก็เปิดได้แบบนี้ สบายสบายเลยอยากจะหยิบอะไรก็ได้ง่าย ๆ เลยครับ ที่กว้างๆแบบนี้เปิดสบายครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตรงนี้เวลาไปแคมปิ้งอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นหลังคาครับแล้วเราก็สามารถพับเบาะเข้าไปแล้วนั่งที่ข้างหลังได้เลย นี่และใครที่เป็นแบบเป็นเชฟเป็นคนชอบซื้อของทำอาหารอย่างผมเนี่ย เวลาเอาแบบทุเรียนหรือเอาพวกเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นไว้ในรถมันเหม็นใช่ไหมที่นี่เขามีที่ ช่องสำหรับซ่อน ตัวนี้ก็จะใส่อะไรก็ตามทุเรียนเลยที่มีกลิ่นแรงไม่ต้องให้เราเหม็นในรถได้เลย แล้วก็จริงๆแล้วเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของด้วยนะครับผมตัวนี้ภายในช่องเก็บสัมภาระกว้างมากๆครับนี่น้องไข่ตุ๋นอยู่ได้สบายๆเลยนะครับดูความกว้างนะเดี๋ยวว่าแต่ไข่ตุ๋นเลยครับผมกับลูกเนี่ยนั่งได้สบายแล้วเราถือของมาเยอะๆเราไม่มีมือเปิดประตูใช่ไหมครับง่ายๆเลยแค่นี้ และที่ผมชอบมากที่สุดนะครับนั่นคือสีครับตัวนี้เป็นสีฟ้าตัวใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีตัดด้วยเนี่ยลายสีดำหรือว่าหลังคาดำนะครับทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็เท่มากครับ